อันนี้นะครับผมบรรยากาศของ แคมปิ้งเจี๊ยบจะย่องแคมป์นะครับผมของ พี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะ อันนี้ก็มาครั้งแรก วันนี้วันที่1เดือน6ปี68นะ บรรยากาศโดยรวมก็ ประมาณนี้ครับผมมีน้ำใสไหลเย็นสบายครับผมกับบรรยากาศนี่ครึ้มฝนแต่ยังไม่ตก อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของผม ชาวแคมปิ้งครับผมก็มากางกันหลายเต็นท์เลยนะวันนี้ เห็นว่าลานเต็มมากมีคนจองเยอะเลย อันนี้บรรยากาศนะผมเอาบรรยากาศมาให้ชม ว่า ลานแคมปิ้ง เจี๊ยบจะย่องแคมป์นะครับผมนครนายก เป็นน้ำอันนี้เป็นน้ำจากไหนนะจาก คลองมะเดื่อจากสาริกาหรือเปล่าไม่ใช่น้ำจากเขื่อนนะ ไม่ใช่น้ำจากเขื่อนขุนด่าน เดี๋ยวเย็นๆตอนนี้ก็เวลา เที่ยง เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวเย็นๆเราค่อยลงมาเล่นน้ำ ดูแล้วน่าจะเย็นน่าดูครับผม เล่นน้ำไปจิบ น้ำเย็นๆไปนะบรรยากาศ ชาวแคมปิ้งนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะ เห็นคลิปนี้แล้ว น่าสนใจอยากมาลองก็ ลองมาได้ครับผมเจี๊ยบจะย่องแคมป์นครนายก อันนี้บรรยากาศ เสียงจักจั่น ทั้งวันเลย นี่ครับผม เอาบรรยากาศมาให้ดูบรรยากาศ ก็อันนี้ มากางเป็นวันแรกนะ เพิ่งจะกางเต็นท์เสร็จเดี๋ยวรอค่ำคืนนี้ก่อนว่าบรรยากาศค่ำคืนนี้มันจะเย็นไหมมันจะ ประมาณไหนบรรยากาศกลางคืน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผมเที่ยงของวันที่1ฝน ผมมาไม่ทันนะฝนน่าจะตกไปก่อนแล้วแหละแต่ก็ครึ้มทั้งวัน เนี่ยเนาะบรรยากาศประมาณนี้ครับผม ก็ลองมา กางเต็นท์กันได้นะครับผมอันนี้เต็นท์ผมเพิ่งจะกางเสร็จ โอเคครับผมลองมากันได้ครับผม เจี๊ยบจะย่องแคมป์นครนายกขอบคุณครับ